ปลาตะเพียนครับ เพิ่งตกได้มาครับ ตะเพียนใหญ่ครับ ไข่ด้วยครับ มีไข่ด้วยครับ ว่าจะนึ่งครับ จะนึ่งปลาตะเพียนใหญ่ครับ ตัวนี้ประมาณโลครึ่งครับ หมักเครื่องก่อนครับ หมักเครื่อง หมักเครื่อง ผมจะใส่ตะเกียวด้วยครับ เพื่อความหอมครับ เกลือสักหน่อยครับ เดี๋ยวมันจะเค็มครับ มีแต่ของเค็มๆ นะครับ เอาผงนัวด้วยครับ ผงนัว ผงนัว ตัดเค็มครับ ตอนนึ่งปลา จะมาตำน้ำพริกให้ดูนะครับ ผมคั่วเครื่องไว้ครับ ตำน้ำพริกปลาร้าครับ เกลือ เกลือครับ เอาไปนึ่งครับ ตำน้ำพริกกันครับ พริก จะมีพริก ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ กระเทียมครับ คั่วไว้แล้วครับ ตำน้ำพริกปลาร้าครับ หอมใบมะกรูดครับ หอมใบมะกรูดคั่วครับ เดี๋ยวใส่เครื่อง ปรุงเครื่องก่อนครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าขวดนะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลา น้ำปลาสักหน่อยครับ ให้มันหอมน้ำปลาครับ ผงนัวครับ ผมใส่มะนาวครับ มะนาว โอเคครับ อร่อยเลยครับ มันดำเครื่องที่คั่วครับ เครื่องที่เราคั่วมันดำ อร่อยครับ รอปลาครับ นึ่งปลายังไม่สุกเลยครับ สุกแล้วครับ นึ่งปลาตะเพียนน้ำพริกปลาร้าครับ อร่อยมากครับ มีผักก็มีผักกาด ผักกาดดอกครับ กับถั่วฝักยาวครับ ไม่มีมะเขือ ถ้ามีมะเขือนี่อร่อยมากครับ แค่นี้นะครับ มากินข้าวด้วยกันครับ